เมื่อวานนี่แม่เจ้าเฮ็ดหยังผิดเขาคือบนเขาคือคือถึงเจ้าแท้
คู่แรกครับ ขึ้นฐานแล้วครับ
มีเท่าใด
เวลาสิบเอ็ดโมงครึ่งครับ
มันยังบ่
ด้านซ้ายคือทีมงาน คู่แรกครับ ด้านซ้าย คือทีมงานอเอะครับ ทีมงานอเอะครับด้านซ้าย
กับเพียงล็อกคอใส่ไปหาง
ด้านขวาคือทีมงานท่อธนสิทธิ์ครับ
มีเท่าใดเล่นเท่านั้นเด้อแดง
เดี๋ยวเบิ่งทิศทางลมกันครับว่าควันสิไหลกบบ่มื้อนี้ แต่ว่าควันน่ะมาละด้านหลังฐานครับ
นี่เอามาให้กำนันยางคอย
ด้านหน้าฐานนี่ไหลกบแน่นอนครับต้องไปอยู่ด้านข้างครับ มื้อนี้ลมแห้งครับ
นี่เอามาให้นายกที่
เดี๋ยวชมกันยาวๆเป็นคูเป็นคูนะครับ
ราคาใดล่ะ
ด้านซ้ายครับ อเอะราคาที่สิบสี่สิบครับคู่แรกครับบังแรก บังที่สองครับท่อธนสิทธิ์ครับ
เงินเท่าไหร่ก็ ถ้ามีเพิ่มนั่นเอาน้ำเขาได้ราคาเปลี่ยนจากใครต้องไม่ต้องที่เมื่ออเอ
บังแรกมือนี้ครับ
ตำบล
อเอะครับ
หนองหินอำเภอราศีสไล
จากหนองหิน ราศีสไลครับ
มันแห้งอเอ
อเอะจงโชคดีครับ
จง สามสองหนึ่งไป
ที่รี่เลยครับบังแรกเปิดหัวมือนี้ครับ บังแรกเปิดงานเปิดรายการครับมือนี้ครับอเอครับ จากอำเภอราศีสไลครับ
จังมือว่า
ที่รี่เขาขี่ฟ้าเลยครับบังแรก
ไปได้ครับ
บินเนียนมากๆครับ ควันไหลกบทั้งหน้าฐานนะครับผมต้องออกมาถ่ายทั้งข้างฐานครับบังไฟล้านนี่คือสิถ่ายคิวไกลเติบอยู่ครับเพราะว่าด้านนี้มันไกลครับ อ้อพี่เลี้ยงสายโหดครับกัดหางสัวสัตว์เพิ่นบอก ตอนนี้บ่เห็นบังไฟครับเทียบวันรูภาควาวครับ เพิ่นเอาวาวสนุกปล่อยใส่ย่ำหน้าฝนครับพุ่น
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งไฟกันนะครับสองร้อยกว่าแล้ว
อะไร อ่าบดติดลมครับวาว
สองร้อยสิบคะแนนผ่าน กับรูปร่างที่แบบนะครับแต่มันบ่ดีเนี่ยมันจะออกมาให้เห็นแล้ว
บรรยากาศครับบังแรกครับ สองร้อยสิบคะแนนผ่านไปครับ
แบบนี้จะต้องดี รูปลักษณ์แบบนี้จ้องไปเบิ่งไปนั่น
อเอะครับ จากอำเภอราศีสไลด์ครับ ของดีราคาถูกครับ ชัดเจนครับบางแรกครับโยเมฆก้อนก้อนที่คว้างโตนะครับโทรศัพท์นี่ซูมบ่ได้ดอกครับเพราะว่ามันฝ่ามันหลัวครับ อเอะครับจาก อำเภอราศีสไลด์ครับเบาของเพิ่นครับ เห็นวาววะ อ่าเห็นวาวอยู่ในกล่องเลยเดี๋ยวผมจะซูมเบิ่งว่ามันจะเห็นวาวบ่ บังไฟกายวาวครับ เบาครับเบา เบาครับบังแรกเบาครับ เบาแล้วครับนั่งอยู่สูงๆมันครับ ระดับโทรศัพท์ซูมนี่บ่เห็นหรอกครับตัวหน่อยครับไปไกลครับ เบามากๆครับ อยู่ เหนือต้นไม้นี่ครับแต่ว่าบังไฟนี่ไปไกลครับ อเอะครับ ของดีราคาถูกจากอำเภอราศีสไลด์ครับ สามร้อยหกสิบผ่านไป ฟังเวลาสุดท้ายครับ บังต้นไม้แล้วครับ บังต้นนี้แล้วแม่นบังต้นนี้แล้ว
สามร้อยแปดสิบห้า
สามร้อยแปดสิบห้าคะแนนครับเขียวครับบังแรกครับเปิดหัวครับ
บางแรก
บังด้านนั้นครับ พ่อธนสิทธิ์ครับ รอการเจรจาครับ
เริ่มต้น
อันนี้เปิด เป็นคู่เป็นคู่แล้วครับวันนี้
ครับสามสิบห้าแพ้เดียวครับ
พ่อธนสิทธิ์ครับน้องปอเช่ครับสามสิบห้า แพ้เดียวครับสามร้อยสามสิบห้า แพ้เดียวราคาเดียวครับ ฝั่งที่สองครับคู่แรกครับ ทอธนสิทธิ์ครับ
ซาซา ตกใจได้หลายพ่อ ธนสิทธิ์เอกครับสามสิบห้า แพ้เดียว ทีมงานจงโชคดี สาม สองไป
ที่รี่คือกันครับบังที่สองครับ คู่แรกครับ ที่รี่ทั้งสองบังเลยครับ มุดฝาเรียบร้อยครับ โอ้คู่แรกมือนี้เปิดหัวได้สวยงามมากครับ บังแรกเขียวแล้วครับบังที่สองสีเขียวน้ำคูมันบอ รอลุ้นรอเชียร์ครับรอติดตามครับ มุดฝาเรียบร้อยครับใจเย็นๆครับ ร้อยเก้าสิบพันไปครับ พอธนสิทธิ์ครับหรือว่าแดงวีโก้ครับ เมฆหลายเมฆต่ำครับ ราคาสามร้อยสามสิบห้านี่ผมว่านี่บ่น่าจะใช่ปัญหานะครับ ราคาเดียวแพ้เดียวนี่ บายมากครับบังไฟขึ้นองศาแนวนี้ พอโดนล่มอุ้มแล้วตกปุ่นครับ เป็นต่อหลายครับ ออกมาแล้วครับออกมาตอนสองร้อยเจ็ดสิบผ่านไปครับ
ในการท่านแจ้งนะครับท่านแจ้งครับ
ออกมาด้านว่าวอีกแล้วครับ
ท่านแจ้งนะครับ
สองร้อยเก้าสิบโอ้ยผ่าน
โอ้ไปเร็วไปเร็วได้ บางไหนเหลือหลังแล้วกันได้พอแหครับผม ไปจ้าเลยนะ เมฆเท่านะเมฆเท่า
เมฆเท่าๆก่อนที่เป็นสั้นนะครับ
เออเบิ่งเบิ่งนะครับ
โอ้ผ่านผ่านผ่านครับสบายสบายครับ ยี่สิบผ่านไป สี่สิบ
แจ้งแจ้งด้านใต้มานะครับเท่า
สี่สิบสี่สิบห้าครับ
สามสิบพัน เอาตั้งเลยพอเลยพอ เบิ่งไง ตามลงมา
ตามลงมา
สามร้อยสี่สิบห้า
สามร้อยสี่สิบห้าครับ หมานอีกแล้วครับเขียวอีกแล้วครับบังที่สองครับ